วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนที่พักอีกที่นะคะ ชื่อว่าที่พักเอี่ยมสะอาดนะคะ จะมีพนักงานขับรถมารับที่ท่าเรือหน้าบ้านนะคะ เราก็ไปรอตรงจุดนั้น เพราะเขาจะมารับเราที่เดียวนะคะ ข้างทางก็จะมีร้านอาหารคาเฟ่ตลอดสองข้างทางเลยนะคะ มีร้านขายชุดว่ายน้ำหมวก มีครบค่ะ ใครไม่ได้เตรียมมาก็มาซื้อที่นี่ได้นะคะ ถนนก็จะแคบประมาณนี้นะคะ ก็จะขับกันแบบเบียดๆแต่ไม่มีชนกันนะคะ ก็นั่งเพลินๆไปค่ะข้างทาง อากาศก็ไม่ค่อยร้อนมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ขับเข้ามาก็จะถึง จะมีพี่ๆพนักงานคอยมายกกระเป๋าให้เรานะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ภายในร้านนะคะ จะมีของขาย มีชุดว่ายน้ำขายด้วยนะคะ ของกิน เครื่องดื่มชากาแฟ นี่จะเป็นระหว่างทางไปห้องพักของเราจองไว้2ห้องนะคะ ห้อง 5 กับ 6 จองติดๆกัน จะอยู่ห้องท้ายสุดเลย ห้อง 6 มาถึงก็จะมีเครื่องดื่มมาให้นะคะ กับขนม นี่ห้องเบอร์ 5 เปิดประตูเข้าไปก็เจอสระว่ายน้ำอยากโดดลงเลยนะคะ เพราะว่าเราไปดำน้ำดูปะการังมานะคะ ระหว่างรอเข้าเช็คอินบ่าย 2 ข้างในก็เป็นสไตล์มินิมอลนะคะ มีไดร์เป่าผมให้ กระจก2บานใหญ่ๆ อันนี้เป็นเครื่องดื่มอีกห้องนะคะ ที่เขาเตรียมไว้ให้ มีที่เขี่ยบุหรี่ ที่เปิดเครื่องดื่ม กาน้ำร้อน แล้วก็มีเครื่องดื่มในตู้เย็นทานได้หมดทุกอย่างนะคะ มีน้ำอัดลม แล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้อีก2ขวด ไม่แน่ใจว่า4ขวดหรือ2ขวด ห้องน้ำก็น่าอาบน้ำมากเลยค่ะ ฝักบัวคือใหญ่มากเลยนะคะ ข้างบนไม่ได้ถ่ายไว้ ก็จะมีวิวให้ดูด้วยนะคะ เวลาอาบน้ำ จะปิดผ้าม่านก็ได้หรือไม่ปิดก็ได้นะคะ ห้องสะอาดสะอ้านนะคะ น่านอน มีเก้าอี้ให้นั่งด้านหน้านะคะ นั่งทานอาหาร